ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เตือนหนึ่งเสียงอย่าดูถูกคนกทมหนึ่งล้านเสียงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์รูปที่มีข้อความของนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ที่ได้โพสต์ข้อความเชิงท้าทายดูถูกคนกทมเป็นไส้เดือนกิ้งกือ โดยนายชูวิทย์ได้โพสต์ข้อความประกอบรูปภาพว่าเมื่อประชาชนคนกรุงเทพ หนึ่งจุดสามแปด ล้านคนลงคะแนนเลือกผู้ว่ากทมเพื่อสิ่งที่ดีกว่าแต่คนอย่างศรีสุวรรณดูถูกว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือบนกองขี้เถ้าไฟสะใจเหลือเกินกับสิ่งที่ตัวเองทำไปดีด้าเหมือนปลากระดี่ได้น้ำ คิดว่าหนึ่งเสียงร้องของตัวเองจะเอาชนะเสียงของประชาชนได้คุณดูถูกคนลงคะแนนเกินไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นใครในขณะที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและโลกโซเชียลที่กำลังร้อนระอุได้มีการจัดกิจกรรมในเว็บไซต์ change ดอท org ให้มีการถอดถอนนายศรีสุวรรณจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมดังกล่าวที่ใช้ชื่อว่าองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ โดยในขณะนี้มีผู้คนจำนวนมากเริ่มทยอยกันเข้ามาล่ารายชื่อและถอดถอนนายศรีสุวรรณแล้ว